จ้า
จ้า
เอาเป็นจั่งใดฝันดีฝันเด็ด
โอ้ยอันนั้นแม่แม่ผู้นั้นเพิ่นฝันแล้วแม่ที่ว่าเราได้บ้านเลขที่พระราชทานเนี่ยเราฝันแล้ว
จะ จ้า เอ้า เพิ่นมาหาติ
มื้อมื้อบ่มื้อเช้านี่ข้อยไปบริจาคอันนั้นพระครูสิบวงสรวงมื้ออื่นนะก็เลยไปบริจาคเลยพ้อกันอยู่วัด
โอ้ โอ
เราก็เลยว่านี่แม่ฝันแล้วดิเลยว่าฝันว่าจังใดล่ะแม่เวลาผู้ชายมามักมาขอนอนนำหั่นน่ะ
้ จ้า อืม
นี่ว่าเอาเราก็เว้าความฝันให้ฟังกันนะเราเลยว่าผู้ชายมามักแม่มาคักมาขอนอนนำมากอดแม่จั่งซั่นล่ะ
จ้า
แม่ก็เลยให้นอนนำให้นอนในเรือนดิแต่มันบ่ขึ้นขึ้นไปเทิงที่นอนแหมมันนอนอยู่พื้นแหมตาย
จ้า จ้า
เออมานอนกอดเลาอยู่พื้นขอนอนนำว่ามักคักพะน่ะเออ
อืม อืม
แล้วก็ฝันสั้นๆมันก็ว่า
อืม จ้า บ่ออกอายุแม่ซะบ่
จากแต่ถ้าผู้ใดฝันแนวจั่งซี้มันมันมักสิเป็นหกสี่เด้ตายหกสี่สี่หกไปจั่งซั้นแหม
อืม เจ้าตีเอาซั้นบ่
เออบ่ถ้าข้อยเคยฝันแต่โดนแล้วมันก็ออกหกสี่ตอน
อืม
เมียผู้ใหญ่บ้านฝันแนวจั่งซี้เพิ่นก็ออกหกสี่น่ะ
จ้า
ตามที่เรารู้มันน่ะนะ
จ้า แต่ว่าอั่นเดะ
แต่อั่นอายุอายุเลาเจ็ดสิบสี่
จ๋า อายุเจ็ดสิบสี่เนาะ เอาเขียนไว้ค่ะ เอฟ ซี ถามเพราะว่าอันนี้นะค่าผู้บ่าวไปมักจั่งซี้น่ะ บ้านเลขที่เท่าใดฮึลืมแหม
อิหยังวะแปดเก้าแปดเก้าศูนย์บ่ทับเก้าบ่เฮ้ยจังคือแปดเก้า
อือ
ทับศูนย์เก้าประมาณนี้แหละตาย
มื้อตอนนั้นลืมเนาะว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใด เราได้เว้ากันอยู่เนาะ
แม่นแม่นไปเบิ่งข้อมูลเก่าของเจ้าน่ะ
จ้า
แปดเก้ามันเป็นสี่โตนะว่าง่ายๆโลด
จ้า มันเป็นเลขสี่ตัวเนาะ เลขมงคลได้เว้ากันอยู่
จ้าจ้า
จ้า บ่แน่ล่ะอาจจะมาบ้านเลขที่บ่นั้นก็อาจจะอายุ แต่ว่าตีเป็นหกสี่บ่ เจ้าตีเป็นหกสี่
แม่นแต่โตเลาอะข้อยเลยถามว่าแล้วอีแม่อีแม่มักเลขตัวใดเลาว่าแม่ฝันดีอยู่เดะฝันจั่งซี้แต่เก่าถ้าฝันจั่งซี้มันได้โลดพะนะเลาว่าซื้อตัวใดก็ได้ถ้าฝันจั่งซี้เลาว่านะ
อื ม จ้า
เลาว่าห้าเก้าเลาว่าจั่งซี้นะห้าเก้าแม่เป็นเก้าผู้ชายเป็นห้าบ่เลาว่าจั่งซี้นะ
จ้า โอ้ เลามักเลขห้าเก้าบ่จ้า
เออข้อยก็เลยถามว่าเอ้าแล้วอีแม่อายุเท่าใดแม่ก็เจ็ดสิบสี่แล้ว
โอ้ย คิดว่าสิออกอายุเพิ่นพี้เด้อ เพราะว่า
อืมมากอดเลาแหมเนาะมากอดมามักเลามากอดนำขอนอนนำแหม
อืม คันผู้บ่าวมัก
แล้วว่าจะเป็นหยังมันจั่งบ่อั่นขึ้นไปนอนเทิงที่นอนจั่งพากันนอนพื้นความหมายน่ะมานอนอยู่เทิงที่นอนนอนกอดกันอยู่พื้นนั่น
จ้า อืม
ข้อยก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นมันสิเป็นเลขล่างติแม่มันบ่ขึ้นเทิงที่นอนมันนอนกอดอยู่พื้น
อืม จ้า บ่แน่เดะเนาะ อาจจะมาปิดปริศนาก็ได้ เราก็บ่แน่นอนเนาะ ส่วนมากเลขสิมาปริศนา
ใช่ใช่ใช่
จ้ะในโตแม่นี่แม่มักห้าเก้าตัวเดียว
อืม แม่นเรามักห้าเก้าเราเราเราตีไปห้าเก้ากับเก้าสี่บ่ระหว่างสี่นะ
อืม แต่ว่าทั้ง
ข้อยว่าแม่ถ้าจั่งซี้มีแต่คนเขาตีหกสี่สี่หกดิมันออกแล้วดิล่ะลูกอุ๊ยออกแล้วมันก็ออกได้อีกเห็นบ่หกห้ามันยังออกได้เลย
อืม
เราก็เลยว่าแล้วแต่โตแต่ว่าโตแม่ว่ามันสิห้าเก้าบ่ระหว่างสี่
ห้าเก้ากับเก้าสี่แม่นบ่
แล้วแต่ลัทธิเลยจ้า
อืม เลามักสองตัวนี้ แต่บ้านเลขที่เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้อมูลใหม่ก่อนว่ามันได้ตัวใด
อืม จ้า
เพราะว่ามัน
อายุเจ็ดสิบสี่ไอ้ตายใส่หกสี่ลงไปน้ำโหลดข้างล่างถ้าว่าหกมันอยู่นี่มันต้องมาอีกหกสี่ถ้าเราฝันจังซี่ก็
จ้ะ แม่น
เลยกอดกัน
จ้ะ เนาะ หกสี่สี่หกมันออกอยู่เบิดปีเบิดชาติล่ะ ออกตัวเก่าก็ออก
แม่นมันออกมันออกข้างบนดิมันออกหกสี่หกแม่นบ่
จ้ะ
แต่ว่าหกสี่มันทันได้ออกมันถ้าออกมามันต้องมาล่าง
แม่น บ่แน่เนาะ เพราะว่าหกมันมาหลายตัวแหม งวดว่างหั้นหกอาจจะมา
อาจจะค้างอีก
อืม
อิหยังก็เป็นไปได้หมดเลยตายขนาดมันออกหกหามันยังออกหาหกบนอีกอยู่แหม
แม่นจ้ะ
นั่นแหละมันเป็นจังซั่น
นั่นล่ะเนาะ ก็ให้จอบเบิ่งเพราะว่าเพิ่นค่อนข้างฝันแม่นอยู่เดะ
แม่นนี่แม่แล้วก็ฝันแม่นอยู่
แม่ผู้นี้ แม่น
ถ้าข่อยว่าหกสี่ส่วนมากผู้ใดฝันแนวนี้มีแต่หกสี่
อืม ฝันหยังบ่
ถ้าว่าครูบวงสรวงสิติดตามเลขธูปให้เด้อ
จ้า ถ้าเพิ่นบวงสรวง
งวดที่แล้วเพิ่นบวงสรวงน่ะเพิ่นได้เก้าหกเก้าบ่เขาอวยหัวอวยหางเขาก็ได้
อืม ตามแหน่เด้อ คันเลาบวงสรวง อือ ได้ตัวใดน่ะ เลขธูปอะ
จ้าจ้าแล้วว่ามื้ออื่นมื้อนี้
เจ้าบ่ จ้า
มื้อนี้เราบ่บ่ให้คนซอยเครื่องบวงสรวงน่ะ
จ้า อืม เจ้าบ่ฝันหยังบ่
ฝันอยู่ตายมันทันได้คักใจเออ
อืม รอจ้อๆก่อนเนาะ
มีคน
ฮะ
เออมีคนมาทักข่อยมีคนมาทักข่อยเกี่ยวกับเรื่องเรือนว่าข่อยตัดต้นไม้หน้าบ้านบ่บ่เอารากเอาโคนเพิ่นออก
อืม
เออข้อยก็เพิ่นก็เลยว่านั่นไปเฮ็ดพิธีแก้ซะข่อยเลยแก้เฮ็ดพิธีแก้แล้วเพิ่นว่าก่อนก่อนเลขออกมื้อหนึ่งเจ้าก็ลองเปิดเปิดเปิดโชคขออันปู่ย่าพญานาคเบิ่งเพราะว่าเรือนข่อยน่ะเพิ่นเบิ่งแล้วเป็นเป็นบ่อพญานาคเป็นถ้ำพญานาคเก่าพะนะสมัยก่อนเรือนข่อยน่ะมันเป็นกอไผ่มีจอมปลวกมีสาน้ำนะ
อืม จ้ะ อืม
มาหยังซี้
อันนี้คือความจริงแม่นบ่ บ่แม่นฝัน
แม่นความจริงเรื่องจริงเออ
อันนี้เพิ่นทักความฝัน โอ
เพิ่น้ทักข่อยมาข้อยก็เลยแต่งแก้เมื่อวานนี้ล่ะ
ลองเฮ็ดเบิ่งตามที่เพิ่นบอก คันแม่นอิหยังบ่เสียหลายดอก คันแม่นว่าโชคใหญ่เดะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่าหมาน
จ้าข้อยก็เลยเพิ่นก็เลยบอกข้อยว่าให้ข้อยแต่งขอโชคเพิ่นก่อนหวยออกมื้อหนึ่ง
อืม จ้า
เอาเทียนสีแดงมาธูปสีดำมาแล้วก็ให้ข้อยเย็บกระทงด้วยตัวเองห้ามไปซื้อต้องเย็บเย็บด้วยตัวเองแล้วก็เอากระมังมาลอยให้เพิ่นเพราะว่า
อืม
มันเป็นดินมันเป็นพื้นปูนหมดแล้วเนาะมันบ่มันมีดินมีหยังจังซี้นะ
จ้า จ้าอืม
ให้ขอกลางแจ้งพะนะลองเบิ่งหาเที่ยเพิ่นให้เพิ่นก็ว่าอันนี้แต่ความเชื่อซื่อๆเด้ออิหยังซี้นะ
อืม เชื่อไว้ก็บ่เสียหลายดอก
เออข้อยก็เลยว่าสิเฮ็ดข้อยอยากมีโชคมีลาภนั่นเพิ่นเพิ่นก็สิค่อยๆเปิดให้ล่ะเพิ่นว่าข้างล่างน่ะมีแต่สมบัติอิหยังของปู่ของพญานาคแต่พวกเจ้าเอาบ่ได้เพิ่นปิดเพิ่นบังไว้พวกเจ้าบ่แต่งขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้
จ้า จ้า อื ม จ้า
แต่งก่อนมื้อเลขออกแล้วแล้วเพิ่นก็ว่าลองเอาแท่งธูปเสี่ยงเบิ่งหาเที่ยเพิ่นให้อันนี้ก็ตามแต่เที่ยความมักเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
จ้า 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 เอาอย่าลืมทักทายบอกนำเด้อค่ะแม่นว่ามีโชคมีหมานค่ะได้บอกบุญค่ะได้เลขฝาก เอฟ ซี
จ้า
จ้าจ้าเอาคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขของอ่าแม่บ้านเลขที่พระราชทานเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งเอามาฝากพี่
จ้าจ้า
เอฟ ซี แฟนช่องมันหมานเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
แม่นแม่นจ้า
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะอ่าคุณแม่คนฝันแม่นๆที่เพิ่นได้เลขบ้านเลขที่พระราชทานนี่ล่ะเพิ่นฝันว่าผู้บ่าวมามักเพิ่นคันเพิ่นฝันเพิ่นสิฟ้าวเว้าสู่ฟังค่ะเพิ่นบ่ฝันเพิ่นจะบ่บอกจ้ะเพิ่นฝันว่าผู้บ่าวมามักแล้วเขามานอนอยู่บ้านนำเพิ่นจ้ะแต่บ่ขึ้นนอนถึงที่นอนนอนข้างล่างเพิ่นว่า อายุเพิ่นคือเจ็ดสิบสี่ปี บ้านเลขที่พระราชทานมันหลายตัวเพราะเป็นบ้านเลขที่พระราชทานเก้าแปดศูนย์เก้าทับสามเลขที่เพิ่นมักเพิ่นชอบคือหาเก้ากับเก้าสี่แต่ว่าทาง เอฟ ซี ร้อยเอ็ดเพิ่นตีหกสี่จ้ะถ้าฝันจังสี่มันสิออกหกสี่ทุกงวดเพิ่นว่าเอาลองเบิ่งค่ะเก้าสี่กับหกสี่ก็กลับหัวนั่นล่ะหรือผู้ใดมักบ้านเลขที่แต่ว่าสาบนาว่าถ้าฝันว่าคนมาหักมาชอบหรือมากอดจังสี่มันสิมาอายุบ่ตามความคิดสาบนาได้นี่จะอ่ะก็ลองเบิ่งค่ะคุณแม่เพิ่นแบ่งปันเนาะก็ยังมี เอฟ ซี ถามมาอยู่ค่ะสำหรับตัวเลขอ่าคุณแม่ฝันแม่นเอาเฮงๆปังๆรวยๆค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ